สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung A แปด Plus นะคะ อของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ อันนี้จอด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้จอด้านบนนะคะ อ่าค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนกันนะคะ นี่นะคะ เราวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไป สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ Samsung A แปด Plus นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ